Vinícius Júnior ตัวรุกของเรอัลมาดริดและทีมชาติบราซิลถูกยกเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ประจำปีนี้ไปครอง นิตยสารฟรองก์ฟุตบอลทำการประกาศรายชื่อ 30 นักเตะที่ลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ โดยพิจารณาจากผลงานปฏิทินฤดูกาล 2023-2024 ของยุโรปเป็นหลัก บรรดาผู้เล่นชื่อดังที่โชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมต่างติดมาครบครัน โดยชื่อของวินิซิอุสถูกยกเป็นเต็งหนึ่งของภูแทบทุกสำนัก หลังประสบความสำเร็จกับราชันชุดขาวที่ได้แชมป์ลาลิกาสเปนและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ด้านผลงานส่วนตัวลงเล่น 39 เกมทุกรายการทำไป 24 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ ส่วนคนที่อยู่ในอันดับตามมาได้แก่โรดี้ มิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้แชมป์ยูโร 2024 กับทีมชาติสเปน จูดเบลลิงแฮม คิลิยัน เอ็มบัปเป้ โทนี่โครส แฮร์รี่ เคน ฟิลโฟเดน แต่อัตราต่อรองนั้นเป็นรองวินิซิอุสที่ทิ้งห่างไปมาก สำหรับงานประกาศรางวัลจะมีขึ้นที่โรงละครชาตเล่ในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ในวันที่ 28 ตุลาคมนี้